การคิดวิเคราะห์ คือการหาเหตุและผลเชื่อมโยงเหตุและผลสร้างเด็กที่เป็นทั้งคนเก่งและคนดี ฝึกยังไงให้เกิดการคิดอย่างมีวิจารณญาณโดยใช้การฝึกเป็นกระบวนการมีขั้นตอนต่อเนื่อง Teach and Learn by แสงรุ้งนะคะ เป็น อี พี ต่อเนื่องค่ะที่เราพูดเรื่องของการคิดอย่างมีวิจารณญาณนะคะ อี พี นี้อาจจะเหมาะสมในห้องเรียนมากกว่า การฝึกยังไงนะคะ ให้เกิดการคิดอย่างมีวิจารณญาณได้นะคะ โดยใช้การฝึกที่เรียกว่าเป็นกระบวนการนะคะ หรือว่ามีขั้นตอนต่อเนื่องนะ ในลักษณะนี้เองเนี่ยอาจจะเหมาะสมในห้องเรียนนะคะ เรามาดูว่าเราจะเริ่มต้นยังไง ไม่ว่าเราจะสอนคอนเทนต์อะไรไปแล้วก็ตามนะ มีโจทย์มีสถานการณ์บางอย่างนะคะ ในการฝึกเป็นแบบกระบวนการนี้นะคะ ก็คือการฝึกอย่างเป็นขั้นเป็นตอนนะคะ อาจจะเหมาะสมกับการฝึกในห้องเรียนนะคะ เพราะว่าอาจจะไม่ว่าเราจะสอนเนื้อหาอะไรไปแล้วนะคะ เราสามารถที่จะให้การฝึกนี้เกิดขึ้นได้นะ ถ้า ถ้าเราพูดถึงตัวชี้วัดเนี่ย คุณครูก็ดูตัวชี้วัดที่เป็นตัวชี้วัดตั้งแต่ระดับวิเคราะห์ประเมินค่าขึ้นไปนะคะ ในลักษณะนี้เองเนี่ยหลังจากที่เราสอนเนื้อหาไปแล้ว เราอาจจะให้เขาฝึกโดยการมีประเด็นปัญหา ประเด็นสถานการณ์ต่างๆนะ ให้เขาระบุประเด็นปัญหาจากสถานการณ์นี้ว่าประเด็นปัญหาที่แท้จริงของเรื่องนี้คืออะไร หรือว่าจะทำในรูปของเป็นโปรเจกต์จริงๆก็ยังได้ด้วย เราต้องเริ่มต้นจากการให้เขาฝึกหาคำถามหรือว่าประเด็นปัญหาในเรื่องนั้นให้ชัดเจน เพื่อจะนำไปสู่กระบวนการหาคำตอบ สิ่งเหล่านี้เองเนี่ยก็จะนำไปสู่การตัดสินใจนะในกระบวนการสุดท้ายของเรื่องนี้นะคะ ในการฝึกที่จะระบุประเด็นปัญหาเนี่ยเขาได้ฝึกอะไรบ้าง เขาแยกแยะปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น อาจจะมีการจัดกลุ่มของปัญหานะคะ มันอาจจะมีหลายๆปัญหา เราอาจจะมีการจัดกลุ่มของปัญหา แล้วก็จัดลำดับความสำคัญ ปัญหาอะไรที่น่าจะสำคัญที่สุด เพื่อที่จะระบุเป็นปัญหาที่ชัดเจน เห็นไหมคะ แค่การระบุประเด็นปัญหาอย่างเดียวเนี่ย เขาต้องทำตั้งหลายอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นต้องแยกแยะรวบรวมข้อมูลเนาะ จัดกลุ่มปัญหา จัดลำดับความสำคัญของปัญหา สิ่งเหล่านี้เนี่ยก็จะพัฒนาไปสู่เรื่องของการคิดอย่างมีวิจารณญาณใน step แรกนะคะ พอมาดู step ถัดไป เมื่อเขารู้แล้วว่าคำถามที่ชัดเจน ประเด็นปัญหาที่ชัดเจนที่ต้องการหาคำตอบนั้นคืออะไร เขาก็ไปรวบรวมข้อมูลค่ะทีนี้จากโจทย์ที่เขาได้รับหรือคำถามที่ชัดเจนนั้นนะคะ เขาก็ไปรวบรวมข้อมูลมาเพื่อที่จะ ใช้ในการสรุปความเนาะตีความต่างๆนะคะหรือประเมินคุณค่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ให้ได้นะคะซึ่งพอได้รวบรวมประเด็นปัญหาต่างๆเหล่านี้เนี่ยเขาก็จะต้องไปดูเรื่องของแหล่งที่มาของข้อมูลด้วยค่ะว่าแหล่งที่มาของข้อมูลนั้นเนี่ยเป็นแหล่งที่น่าเชื่อถือไหมนะคะเป็นแหล่งที่ควรที่จะเอามาอ้างอิงไหมสิ่งเหล่านี้เองเนี่ยมันเป็นกระบวนการภายในนะที่เราจะ add on หรือว่าเสริมเข้าไปได้ในการนี้มันจะทำให้เขารู้จักวิธีหาสารสนเทศหรือรู้จักวิธีหาข้อมูลหาจากหน่วยงานที่น่าเชื่อถือหรือว่า เข้าใจหรือว่าตระหนักถึงแหล่งที่มาของข้อมูลมากขึ้นเมื่อรวบรวมข้อมูลต่างๆมาได้สามารถที่จะจัดกลุ่มของข้อมูลนั้นนะคะแล้วก็นำผลต่างๆเนี่ยไปสู่การวิเคราะห์ข้อมูลในการวิเคราะห์ข้อมูลก็จะเป็น step ถัดไปนะถือว่าเป็น step ที่สามนะคะก็คือพอรวบรวมข้อมูลมาได้แล้วมีแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือแล้วเนี่ยเราก็นำข้อมูลต่างๆเหล่านี้ไปใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูลซึ่งการวิเคราะห์ข้อมูลเนี่ยสามารถนำไปสู่การสรุปความได้นำไปสู่การกำหนดทางเลือกต่างๆได้ว่าทางเลือกนั้นเนี่ยมีอะไรบ้างในลักษณะนี้เองเนี่ยเนื่องจากคุณลักษณะของการคิดวิเคราะห์เนี่ยคือการหาเหตุและผลเชื่อมโยงเหตุและผลเหตุคืออะไรผลคืออะไรความสัมพันธ์ของเหตุและผลนี้คืออะไรเพื่อจะนำเสนอผลของการวิเคราะห์นี้เพื่อกำหนดทางเลือกต่างๆว่ามีกี่ทางเลือกก็ตามแล้วใช้ในการแก้ปัญหาหรือตัดสินใจได้ขั้นสุดท้ายก็คือการตัดสินใจเมื่อเราได้ข้อมูลต่างๆมาแล้วเมื่อเราวิเคราะห์ข้อมูลแล้วเราเรากำหนดเป็นทางเลือกในการแก้ปัญหาไว้แล้วว่าข้อไหนดีที่สุดข้อไหนเนี่ยส่งผลกระทบในทางลบมากที่สุดเราก็จะไป คิดหรือว่าตัดสินใจหาทางเลือกที่ดีที่สุดเพื่อให้เป็นประโยชน์มากที่สุดให้สมเหตุสมผลมากที่สุดนะคะเหมาะสมกับเหตุการณ์เหมาะสมกับสังคมเนี่ยให้ได้มากที่สุดการฝึกอย่างเงี้ยทำให้เด็กจัดลำดับการจัดลำดับเนี่ยทำให้เขาเรียงความสำคัญว่าไอ้ความสำคัญอะไรเนี่ยสำคัญที่สุดสำคัญน้อยลงมาวิธีการแบบนี้มันจะทำให้เขาประเมินความสำคัญสิ่งต่างๆเหล่านี้มันจะส่งผลที่มันแบบเป็นรอบด้านยังไงนะคะการตัดสินใจของเขาก็จะเป็นการตัดสินใจที่อยู่บนคำถามที่ชัดเจนอยู่บนข้อมูลที่น่าเชื่อถืออยู่บนการวิเคราะห์ที่สมเหตุสมผลนะคะการกำหนดทางเลือกที่ดีทำให้การตัดสินใจของเขาเนี่ยมันก็จะนำไปสู่การตัดสินใจที่มีความหมายเป็นการตัดสินใจที่มีประโยชน์มากที่สุดนะคะซึ่งถ้าเราได้มีโอกาสฝึกให้เด็กได้เป็นแบบนี้เรื่อยๆเนี่ยเราก็จะพบว่าเขาจะสามารถที่จะใช้วิธีการเนี้ยที่คิดแบบเป็นกระบวนการเนี้ยไปใช้ไม่ว่าจะเป็นการดำเนินชีวิตประจำวันการทำงานของเขาในอนาคตการทำอะไรก็ตามนะคะมันจะทำให้เขา ผ่านการคิดได้แบบมีวิจารณญาณใน อี พี นี้นะคะก็หวังว่าทุกท่านจะได้เห็นประโยชน์แล้วก็นำกลับไปใช้นะจะในฐานะพ่อแม่ในฐานะครูก็ตามสิ่งเหล่านี้สามารถจะสร้างเด็กที่เป็นทั้งคนเก่งและคนดีเป็นคนที่มีคุณภาพในสังคมท่านได้ทิ้งของขวัญอันทรงคุณค่าไว้ให้กับโลกใบนี้แล้วค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Teach and Learn by แสงรุ้งนะคะให้กำลังใจพวกเราแล้วเจอกันในเรื่องถัดๆไปค่ะ